ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 10 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ไม่ฟาวได้ยังไงกุนโดกันสับบรูโน่ทิ้งตัวเรียกฟรีคิกประตูขึ้นนำ โดยกองกลางเรือใบสีฟ้าอาจมิดฟิลด์ปีศาจแดงนะครับทิ้งตัวเรียกฟรีคิกประตูขึ้นนำในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยอิไคกุนโดกันห้องเครื่องของแมนซิตี้ออกโรงเชงบรูโน่เฟอร์นันเดสทิ้งตัวเรียกฟรีคิกประตูแรกเพราะว่าเขาเข้าโดนบอลจังหวะนั้นในเกมบุกแพ้แมนยูไป 2-0 โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่มาของประตูขึ้นนำของปีศาจแดงนะฮะเมื่อบรูโน่นั้นฉวยโอกาสยกบอลข้ามกำแพงของผู้เล่นเรือใบสีฟ้าให้กับอองโทนี่มาซิยาดวิ่งไปซัดด้วยขวาแบบไม่จับบอลนะฮะเข้าไปก่อนที่สกอตต์แม็กโทมิเน่จะมายิงเพิ่มต่อฝาโลงในช่วงที่เวลาบาดเจ็บจากความผิดพลาดของแอเดอร์สันที่ออกบอลไม่ตรงเพื่อนซะอย่างนั้น มันน่าหงุดหงิดจริงๆกับลูกฟรีคิกก่อนที่จะเสียประตูมันไม่ใช่การฟาวล์เลย ผมเข้าโดนบอลจากนั้นเขาก็ทิ้งตัวนอนกับพื้นและร้องออกมา ผมไม่รู้ว่าผู้ตัดสินเห็นจังหวะนี้หรือไม่แต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นลูกฟาวล์กันแน่ มันน่าผิดหวังมากๆเลยนะสำหรับผมเพราะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจังหวะที่ก่อนที่ทีมจะเสียประตูมันน่าเจ็บใจจริงๆนี่นะผมก็เป็นคำพูดของกุนโดกันนะฮะที่ไม่สามารถทำอะไรบรูโน่เฟอร์นันเดสของเราได้นะผม เจอวิชามานะผมไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกลก็แล้วกันครับโดนพี่โน่ของเราเข้าไปนะฮะงานนี้จุกกันตามๆกันเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คนไม่จำเป็นปีศาจแดงจ่อขายป็อกบาหลังบรูโน่อย่างฮอต โดยสื่อผู้ดีตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจจะปล่อยตัวปอลป๊อกบาออกจากทีมแล้วหลังทีมมีบรูโน่เฟอร์นันเดสที่กำลังโชว์ฟอร์มดุมากที่สุดในเวลานี้ โดยไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ก็ได้นะฮะเมื่อเดอะมิเรอร์นะครับสื่อชื่อดังประเทศอังกฤษออกมารายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายปอลป๊อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ออกไปจากทีมหลังจบซีซั่นนี้เพราะเล็งเห็นแล้วว่าทีมกำลังไปได้สวยจากผลงานอันยอดเยี่ยมของบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพทีมชาติของโปรตุเกส โดยรายงานข่าวระบุว่าปีศาจแดงนั้นเตรียมจะปล่อยปอลป๊อกบาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยหลังมี2ทีมยักษ์ใหญ่อย่างจูเวนตุสและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังให้ความสนใจและก็พร้อมจะจ่ายเงินระดับ1ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเขาเข้าไปเสริมศักยภาพให้กับทีม โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาโดยตลอดเลยว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสคนนี้ต้องการจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากซีซั่นนี้นะฮะและก็ต้นสังกัดกับพวกเขาก็พร้อมจะปล่อยตัวเช่นกันหลังนารุอมโอเรกุนาโซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์เริ่มเบื่อหน่ายเต็มทีเกี่ยวกับการต้องมาแก้ข่าวให้กับเจ้าหนูปอลป๊อกบาเป็นอย่างมากซึ่งเป็นปัญหาคาราคาซังกันมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียว จนกระทั่งล่าสุดโซชาเริ่มมั่นใจว่าทีมของเขาสามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้โดยไม่จำเป็นต้องมีดาวเตะเลือดน้ำหอมอยู่ในแผนนำทีมเพราะทีมได้ไปคว้าตัวบรูโน่เฟอร์นันเดสมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและดาวเตะชาวโปรตุเกสคนนี้ก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะให้กับทัพปีศาจแดง โดยตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสมาร่วมทัพผลงานของทีมก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะโดย 10 นัดล่าสุดชนะ 7 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยยิงได้ทั้งหมด 24 ประตูและโดนเจาะตาข่ายเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้น ทำให้บรรดาสาวกเดอะเรดนะครับผมแทบจะลืมชื่อของป็อกบาไปเลยทีเดียว ทั้งนี้หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจขายกองกลางแชมป์โลกคนนี้ไปจริงๆแล้วล่ะก็คาดกันว่าจะนำค่าตัวที่ได้มาสมทบทุนในการคว้าตัวนักเตะใหม่อย่างเจดอนซันโชปีกดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็แจ็คกิริชกัปตันทีมแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพดีกว่านะ เป็นว่างานนี้นะผมชื่อของปอล ป็อกบานะฮะจะกลายเป็นอดีตไปในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับต้องรอดูแล้วนะฮะว่าทีมไหนจะได้เขาไปซึ่งจะเอาไปนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะหรือเอาไปนั่งเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับงานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คีนจำใจยกเครดิตให้2แข้งแมนยูรายนี้ทั้งที่พึ่งวิจารณ์ยับเยินมาก่อน โดยรอยคีนนะตำนานกัปตันทีมจอมโหดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยกเครดิตให้กับผู้เล่นปีศาจแดง2รายหลังเกมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งที่เคยวิจารณ์เขาทั้งสองคนนั้นแบบไม่ใยดีเลย โดยรอยคีนตำนานนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับมาว่าเขาต้องยกเครดิตให้กับอองโตนี่มาซิยานและลุคชอหลังจากได้เห็นฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ในเกมที่ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ และทำให้ความหวังในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกของพวกเขายังคงเปิดกว้างโดยที่มักซิยานเป็นคนเบิกร่องสกอร์แรกในครึ่งแรกก่อนที่สกอตต์แม็กโทมิเน่จะมายิงกันตอกฝาลงในครึ่งหลัง เพิ่งจะสัปดาห์ก่อนหน้านี้นี่เองนะฮะที่คีนได้ออกมาวิจารณ์ทั้งมักซิยานและก็ชอโดยเขาเผยมาว่าตัวเองนั้นก็มีเครื่องหมายคำถามถึงอนาคตในระยะยาวของพวกเขากับสโมสรแต่ล่าสุดหลังเกมเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ตำนานปีศาจแดงก็เปลี่ยนกลับมาเป็นที่ยกย่องของดูโอของทีม2รายนี้เป็นอย่างมาก โดยรอยคีนก็ได้บอกว่าครับผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับโอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะและก็สำหรับนฤอมโอเลกุนนาร์โซชาคีนครับได้กล่าวกับสกายสปอร์ต ฟังนะพวกเขาตกอยู่ภายใต้การกดดันอย่างหนักและก็เจอเสียงวิจารณ์อย่างมากมายตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาผมเองก็ได้วิจารณ์ผู้เล่นบางคนอย่างลุคชอและก็มักซิยานพวกเขาทำไม่ดีนะ ผมต้องยกเครดิตนี้ให้กับพวกเขาตรงนี้เลยและถือเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่สำหรับนฤอมโอเลกุนนาร์โซชาด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมคิดว่าบางครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็จำเป็นต้องเอาชนะในเกมใหญ่ๆในบ้านให้จงได้ มันก็โอเคนะกับการเล่นโต้กลับในเกมเยือนแต่นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องเอาชนะในเกมใหญ่ที่บ้านให้จงได้และบรรยากาศในที่แห่งนี้ก็ยอดเยี่ยมจริงๆโอเร่และผู้เล่นคู่ควรกับการได้รับเครดิตเป็นอย่างมากผมพูดอยู่เสมอว่าตอนนี้คุณเอาชนะในเกมใหญ่สักเกมคุณก็ต้องชนะให้ได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในสัปดาห์หน้านั่นเอง โดยมักซิยานคือผู้ทำประตูสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ที่ 16 ประตูรวมทุกรายการและชอก็มีบทบาทสำคัญในแนวรับที่ช่วยทีมทำสถิติไร้พ่ายไป 10 นัดติดต่อกัน แต่พอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะรอยคีนก็ยอมรับเลยว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจกับทั้งคู่ทักเท่าไหร่นัก เรากำลังปรบมือให้กับพวกเขาสำหรับคลีนชีตในจำนวนคลีนชีตที่เยอะนั่นก็เป็นตอนที่ไปเยือนและก็พวกเขาใช้แนวรับ 5 คนคีนนะครับได้กล่าวต่อผมยังคงมีเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับชอจริงๆนะผมรู้ว่าเขาทำไม่ดีขึ้นนิดหน่อยในช่วง 1-2 เดือนหลังนี้แต่ก็ยังตัดสินเขาไม่ได้เรากำลังพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่อันดับที่ 5 ในลีกพวกเขายังต้องทำงานได้ดีขึ้นไปอีก บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุนั้นทำให้มักซิยานทำไม่ดีขึ้นเพราะไม่มีมาคัสแรชฟอร์ด แน่นอนว่าเราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างจากในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะประตูกับเชลซีที่ผมไม่คิดว่าเขาได้พยายามในแง่ของการสื่อสารให้กับผู้คนเข้าใจ แน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แต่สิ่งสำคัญสำหรับมักซิยานก็อย่างที่ผมพูดมาโดยตลอดถ้าคุณอยากจะเป็นกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องทำประตูในเกมที่สำคัญอย่างแท้จริงกับทีมที่ดีๆ ผมคิดว่าในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเราจะได้มานั่งมาประเมินกันว่าเขาดีขึ้นหรือไม่แต่ยังไงผมก็ยังมีเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับตัวเขาผมรู้ว่าเขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี แต่ผมก็มักจะให้ค่ากองหน้าชั้นนำเวลายิงประตูในเกมที่ใหญ่หนักๆโดยเฉพาะในเกมเยือนนั่นเอง นี่ก็เป็นคำพูดของทางรอยคีนะที่ได้พูดแก้ตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เขาบอกว่า2คนนี้ดูท่าแล้วไม่ได้เป็นสับปะรดเลยแต่มาอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะเขาจัดเต็มจัดหนักจัดให้แบบว่าไม่ต้องพูดมากกันเลยทีเดียวถือว่าสุดยอดจริงนะฮะระหว่างเฟสกับทางอองโทนี่มาสยา ก็ไม่ว่าใครนะผมจะยิงได้โดดเด่นมากสักเท่าไหร่นักแต่ผมขอแค่ว่าให้แมนยูของเรานั้นติดท็อป 4 ในปีนี้ก็เป็นได้ครับขอจริงๆนะฮะงานนี้ เราไปดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ติดอยู่เรื่องเดียวอดีตแข้งหงคอนเฟิร์มแมนยูทาบจริงแต่ปัดทิ้งทันที โดยอดีตนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลนั้นคอนเฟิร์มว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทาบทามให้ย้ายไปร่วมทีมจริงแต่ได้ตัดสินใจตอบปฏิเสธเพราะติดแค่เรื่องเดียวเท่านั้น โดยเอมเรชานกองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมนีคนนี้เปิดเผยมาว่าได้รับข้อเสนอจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบ 2 เหมือนอย่างที่เป็นข่าวจริงๆแต่ได้ตัดสินใจตอบปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะยังคงรู้สึกผูกพันกับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาลของทีมเก่าของเขานั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าผมได้รับข้อเสนอจาก3สโมสรในพรีเมียร์ลีกซึ่งรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแต่ผมไม่ได้คิดถึงมันเลยแม้แต่น้อยและก็แม้แต่วินาทีเดียวเพราะว่าผมเคยอยู่กับลิเวอร์พูลมาก่อนนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ชาญเคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมานานถึง 4 ฤดูกาลระหว่างปี 2014 ถึง 2018 แต่ได้ตัดสินใจย้ายจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงหมดสัญญาเมื่อ 2 ปีที่แล้วเพื่อย้ายไปร่วมทัพกับมาลายจูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ เพราะแปรสภาพเป็นตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามมากสักเท่าไหร่นักจึงขอย้ายซบเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงเดือนมกราคมด้วยสัญญายืมตัวก่อนจะเซ็นสัญญาย้ายซบแบบถาวรอีกครั้งนะฮะโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้เอมเรชานก็ได้ออกมาพูดว่าเขาสนใจอยู่นะแต่เขาคงไม่ไปหรอกเพราะว่าเขาคงชอบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซะมากกว่านั่นเองครับ งานนี้เอมเรชานนะครับดูแล้วคงไม่ได้ติดทางฟุตบอลนะฮะอาจจะติดหญิงเยอรมันก็เป็นได้ครับสาวเยอรมันนะสวยนะผมบอกไว้เลยนะงานนี้ วันนี้ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ